สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะเอา ข้าวนะครับ มาให้ไก่กันนะครับ อ๋อที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอาหารที่ไม่ไก่นะครับ ก็คือเศษอาหารนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งช่วงนี้ก็หาง่ายตามรั้วนะครับ ก็เก็บมาหั่นๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เศษอาหารที่เรากินเป็น อ่าข้าวนะครับ ข้าวที่เหลือจากหม้อนะครับ ก็ เอามาให้กินนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาใส่ รำนะครับ อันนี้เป็นรำหยาบนะครับ ก็ มีโรงสีเป็นของตัวเองนะครับ ก็มีรำบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เอารำหยาบใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็จะมีหัวหารนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเสริมนะครับที่หลังนะครับ ผมจะ ผมจะให้เป็นเศษอาหารก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาหัวอาหารไปโรย หลังจากนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาข้าวเปลือกไปเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันจะได้ไม่ไม่แฉะมากนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยนะครับ ผมมาครับตามมานะครับ ครับตอนนี้ก็ รอแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดประตูแล้ว ประตูแดงนะครับ ไม่ใช่พรมแดงประตูแดงนะครับ ผมนี่แจ้นะครับ แจ้รอแล้วครับก็นุ่นตัวเมียจุกนะครับสวยๆนะครับ นี่ก็ตัวเมียจุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปนะครับ อ่าไปกันเลยเด็กๆเร็ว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  ครับมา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  ไหน นี่นะครับโตแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานไม่นานครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมา เอาละเอาละกินตรงไหนดี นี่ครับสวยๆครับโครงสร้างดีๆนะครับนี่ สีเยียวออกสวยๆนะครับอย่างนี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับโตแล้วนะครับ <laughs> ขนาดผมเลี้ยงนะครับตอนสามเดือนสองเดือนนะครับ ดูยากนะครับว่ามันคือไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้นะครับนี่ครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ โครงสร้างดีๆทั้งนั้นนะครับนี่ดูครับ ตัวผู้ครับแต่ละตัว ครับ ได้เวลาอาหารแล้วนะครับ อ๋อลุยกันเลยโอ้โหขึ้นมาละปีนละ ก็ให้กินแบบนี้นะครับเป็นประจำนะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะให้กินแบบนี้นะครับทุกเช้าทุกเย็นนะครับ เช้าเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ สำหรับตัวนี้นะครับที่จับเอาไว้นะครับ ก็ สองสามวันก่อนครับ เห็นไล่ตัวเมียนะครับ เลย จับ นะฮะ จับมาเช็คแล้วนะครับ วันก่อนนะครับ แข้งดีนะครับ แข้งดี ถอดถอยสวยงามนะครับผม นี่นะครับ มีหลายคนสอบถามมานะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่คนถามเยอะนะเพื่อนๆถามเยอะนะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้นะครับ ก็แข้งดีเหมือนกัน สำหรับตัวเยียตัวนี้นะครับ ตอนนั้นสองโลสี่นะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้น่าจะสองห้าหรือสองสี่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่สู้ไก่นะครับ แต่ก็สวยครับโครงสร้างดีนะครับผมนี่ครับ และอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับเจ้านี่นะครับ อันนี้สองหนึ่งสองสองวันนั้นน่าจะสองสองแล้วตอนนี้นะครับนี่ครับ แต่โครงสร้างยังจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ โครงสร้างเตี้ยนะครับ โครงสร้างเตี้ยนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ แบ่งเบาๆครับ ตัวนี้นะครับ แบ่งเบาๆไปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะแบ่งราคาเบาๆถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ตัวนี้ ก็ยังอยู่ครับเจ้าแจ้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเทส สนามอีกรอบหนึ่งครับสำหรับเจ้าแจ้นะครับนี่ครับ เราไปดู ไปดูเด็กๆนะครับ รับประทานอาหารกันก่อนนะครับนี่ครับ ตัวเมียครับสวยๆนะครับ นี่ตัวผู้ครับ โครงสร้างดีนะครับ อันนี้เหมือนพ่อนะครับ เหมือนพ่อนะครับ พ่อตัวก่อนนะครับชุดก่อน นี้ตัวผู้ครับ สวยงามนะดู นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ซุ้มเล็กๆ ซุ้มรากหญ้านะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูและได้ติดตามนะครับ